สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำครีมนะคะ ครีมสำหรับพอกหน้าขัดหน้านี่แหละนะคะ จากสารสกัดของดอกมาโลหรือว่าดอกชบานั่นเองนะคะทุกคนสำหรับน้ำมันสกัดนะคะ ใครยังไม่ได้ชมวิธีสกัดน้ำมันดอกมาโลนะคะ แนะนำว่าให้เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แต่สำหรับวันนี้แขกจะมาขึ้นเป็นตัวครีมให้ทุกท่านได้นำไปทำไว้ใช้กันนะคะเนาะก่อนอื่นเราก็เตรียมหม้อมาเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการทำครีมเนาะไม่ได้ทาทิ้งไว้เลยนะคะ ทาแล้วล้างออกค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะก็คือหม้อที่สะอาดนะคะที่สามารถตั้งไฟได้นะคะ แล้วสิ่งที่จะต้องใช้นั่นก็คือแป้งข้าวเจ้านั่นเองค่ะ เราจะทำตัวครีมจากแป้งข้าวเจ้านะคะ จะเรียกว่าเป็นครีมข้าวก็ได้นะคะเนาะเราจะใช้สัดส่วนไม่มีตายตัวค่ะ อยู่ที่ว่าคุณทำมากทำน้อย ครีมตัวนี้สามารถเก็บได้1 เดือน เพราะฉะนั้นเวลาทำก็ไม่ควรทำเยอะจนเกินไปนะคะ วันนี้แขกจะใช้ แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับแป้งข้าวเจ้าก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะเนาะพอเราใส่แป้งข้าวเจ้าไปแล้ว2ช้อนโต๊ะ สิ่งที่จะต้องใช้นั่นก็คือน้ำสะอาดค่ะ สำหรับใครจะใช้เป็นน้ำร้อนที่เดือดแล้วก็ได้นะคะ แต่วันนี้แขกจะไม่ใช้น้ำร้อนที่เดือดแล้ว แขกจะใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เพราะว่าแขกจะไปนำไปกวนบน เตาไฟนะคะทุกท่าน เพราะฉะนั้นแขกก็ขอเปลี่ยนช้อนก่อนนะคะ เราจะต้องใช้ช้อนไม้เนาะ ใส่น้ำลงไปเดี๋ยวก่อนนะ ก็ขอใส่น้ำลงไปอยู่ที่ประมาณ3ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ สัดส่วนไม่มีตายตัวค่ะ ถ้าตัวครีมเหลวไปสามารถ เพิ่มแป้งข้าวเจ้าลงไปได้นะคะ ถ้าข้นไปก็สามารถเติมน้ำได้ พอเราใส่น้ำลงไปแล้วเราก็คนนะคะ คนส่วนผสมน้ำกับแป้งข้าวเจ้าให้แป้งข้าวเจ้าละลายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราถึงจะนำไปตั้งบนไฟเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อให้แป้งข้าวเจ้าเขาสุกนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะได้ตัวครีมที่สวยงามนะคะทุกท่าน ก็ยังข้นไป พอข้นไปเราก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะทุกท่าน ค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะ ก็จะใส่น้ำลงไปอีก2ช้อน นะ เราก็จะใส่อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ อย่างที่แขกบอกนะคะสัดส่วนไม่มีตายตัวนะคะสัดส่วนไม่มีตายตัวถ้าครีมข้นเกินไปเราสามารถเติมน้ำได้แต่ถ้าครีมเหลวเกินไปสามารถเติมแป้งข้าวโพดได้แป้งข้าวเจ้าค่ะ สามารถเติมแป้งข้าวเจ้าได้หลังจากที่เราคนสัดส่วนจนได้ที่แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะนำขึ้นตั้งไฟอ่อนๆเลยค่ะเราจะกวนเขานะคะบนเตาไฟอ่อนๆเปิดไฟอ่อนๆกวนจนกว่าแป้งจะสุกที่จะเป็นเนื้อขาวใสเลยนะคะทุกท่านเนาะ วิธีทำไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับสารสกัดจากดอกมาโลมีสรรพคุณสำหรับผิวพรรณเยอะแยะมากมายทำให้ผิวพรรณขาวใสนะคะลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ลด ร่องรอยลึกด้วยนะคะ มีสรรพคุณสำหรับผิวพรรณเยอะแยะมากมายเนาะโอเคเมื่อเราคนได้แบบนี้แล้วเรานำขึ้นไปตั้งไฟอ่อนๆเลยค่ะไปกวนบนไฟให้แป้งสุกเลยค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็นำหม้อที่ใส่แป้งข้าวเจ้าแล้วก็น้ำไปนะคะขึ้นมากวนบนเตาไฟนะคะ กวนไปจนกว่าจะได้เนื้อครีมที่สวยงามและเป็นที่น่าพอใจนะคะทุกท่านแนะนำว่าให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆถ้าหากเห็นว่าเนื้อครีมยังเข้มข้นไปก็สามารถเติมน้ำไปได้นะคะกวนไปเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ แบบนี้ถือว่าเนื้อครีมเข้มข้นไปเราก็จะเติมน้ำนะคะ ในขณะที่เรากวนบนเตาไฟเราก็ต้องคนตลอดนะคะทุกท่าน ตอนนี้เราก็กวนแป้งมาจนเขาสุกดีแล้วนะคะเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ เราจะนำไปทำเป็นตัวครีมเพื่อใส่วัตถุดิบตัวอื่นต่อไปนะคะทุกท่าน พอได้ที่เป็นเนื้อใสแบบนี้ก็แสดงว่าแป้งสุกดีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เนื้อของครีมมาแล้วนะคะเราก็จะหาชามผสมมาเลยค่ะเราจะถ่ายออกจาก หม้อนะคะทุกท่านเราก็นำชามผสมที่สะอาดมาเลยค่ะ ทำแค่พอใช้ในระยะ1เดือนพอนะคะทุกท่านนะแขกก็จะ ใช้อยู่ที่ประมาณขนาดนี้นะคะทุกท่านเนาะ แขกก็จะใช้อยู่ที่ประมาณขนาดนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีวัตถุดิบตัวอื่นอีกนะคะทุกท่าน เราก็ได้มาแล้วนะคะ เราก็ได้เนื้อของครีมมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะทุกท่านสำหรับใครที่กวนไปแล้วแป้งเขาเป็นก้อนหรือยังไงนะจะใช้วิธีกรองก็ได้นะคะพอปิดไฟแล้วใช้วิธีกรองได้ค่ะนะคะแต่อันนี้แค่ทำให้ท่านผู้ชมชมนะคะว่ามันสามารถสารสกัดจากมาโลสามารถเอามาทำแบบนี้ได้ โอเคหลังจากนั้นแขกก็จะใส่ เจลว่านหางจระเข้ลงไปค่ะนะคะ สำหรับเจลว่านหางจระเข้ก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะ แขกก็จะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะทุกท่าน ก็ให้ทุกท่านกะกะเอาก็ได้นะคะเพราะว่าสัดส่วนของการทำครีมใช้เองมันไม่มีสัดส่วนที่ตายตัวหรอกค่ะ นะคะ เจลว่านหางจระเข้ก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณค่ะ โอเคแขกก็จะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ประมาณนี้พอใส่ไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้วัตถุดิบเข้ากันเลยนะคะ ครีมตัวนี้ใช้ดีนะคะใช้พอกหน้าพอพอกหน้าเสร็จแล้วนะสามารถขัดออกได้เลยค่ะทำให้ผิวพรรณขาวใสนะคะทุกท่าน เมื่อเราคนผสมไปแล้วก็ได้อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าอยากได้เนื้อครีมที่ละเอียดกว่านี้นะคะแนะนำพอกวนแป้งบนเตาเสร็จแล้วปิดไฟแล้วนำมากรองก่อนก็ได้นะคะ โอเคหลังจากนั้นเราก็จะใส่นางเอกของเราลงไปเลยค่ะนั่นก็คือสารสกัดจากดอกมาโลนั่นเองดอกมาโลมีวิตามินเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะ เราก็จะทยอยใส่น้ำมันจากสารสกัดลงไปทีละ1ช้อนโต๊ะนะคะทุกท่าน ใส่ลงไปแล้วเราก็คนผสมดูก่อนนะคะ ดอกมาโลมีสรรพคุณช่วยทำให้ผิวพรรณขาวใสนวลผ่องนะคะทุกท่าน คนผสมไปเลยค่ะ เห็นว่าเนื้อครีมยังข้นไปเราก็จะใส่ สารสกัดจากดอกมาโลลงไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะทุกท่าน แขกก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ แล้วก็คนต่อไปเลยค่ะ คนผสมสารสกัดจากดอกมาโลกับตัวครีมให้เข้ากันค่ะ ครีมตัวนี้ช่วยเรื่องผิวพรรณขาวใสนะคะ ลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำ เพราะว่าดอกมาโลเขามีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับผิวพรรณที่หลายๆคนคิดไม่ถึงนะคะ ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าของแขกไม่ได้กรองนะคะ ตัวครีมสครับของเรานะ ตัวพอกหน้าของเรามันก็จะมีแบบ เป็นแป้งแบบเป็นก้อนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งแนะนำให้ทุกท่านว่าเวลาทำให้พอตั้งแป้งจนกวนจนได้ที่แล้วนำมากรองก่อนก็ได้นะคะ แต่อันนี้แขกก็แค่ทำให้ดู โอเค หลังจากนั้นแขกก็จะใส่คอลลาเจนลงไปค่ะ นะคะ ใส่คอลลาเจนลงไป เราจะเพิ่มคอลลาเจนลงไป 5 หยดเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คุณนะคะ โอเค แขกก็จะใส่คอลลาเจนอยู่ไปประมาณนี้นะคะ ครีมตัวนี้ทำไม่ยาก แล้วก็สรรพคุณเยอะแยะมากมาย พอใส่คอลลาเจนลงไปแล้วเราก็คนเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน สำหรับใครที่ไม่ใช้ แป้งข้าวเจ้ากับน้ำไปตั้งบนไฟแนะนำว่าให้ใช้น้ำที่ต้มเดือดแล้วก็ได้นะคะ ทีนี้แขกเคยทำไปแล้ว แล้วทีนี้พอเวลาตัวครีมมันแห้งแล้วนะ รู้สึกว่าแป้งอ่ะเขาจะเป็นผงๆใช่ไหมคะทุกคน แขกก็เลยเปลี่ยนวิธีเอามาตั้งบนไฟเคี่ยวบนไฟเหมือนกับคนให้ ตัวครีมตัวแป้งเขาสุกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเพิ่มวิตามิน E ค่ะ แขกจะใส่วิตามิน E ไป1แคปซูลค่ะ วิตามิน E ก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณ ถ้าสำหรับใครที่ใช้เป็นหยดแนะนำว่าให้ใส่ไป5หยดก็พอนะคะ มันก็อยู่ที่คุณอีกนั่นแหละ เพราะว่า DIY มันไม่มีสัดส่วนที่ตาย ไม่ใช่ DIY นะคะ ทำครีมใช้เองมันไม่มีสัดส่วนที่ตายตัวหรอกนะ เรามีวัตถุดิบเยอะเราก็ใส่ไปเยอะได้ค่ะ เพราะว่าเราทำใช้เองนะคะทุกท่าน แขกก็จะใส่ไปอยู่ที่ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ใครมีเวลาเยอะก็ คนไปนานๆเลยก็ได้นะคะ อันนี้มันไม่ใช่เป็นครีมที่ทาก่อนนอนหรือทาแล้วมาแต่งหน้าแต่งตาได้นะคะทุกคนทาแล้วนะเราพอกไว้แล้วนะนวดคลึงไปเรื่อยๆนะประมาณ5นาที10นาทีแล้วปล่อยทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็ต้องล้างออกค่ะ นะคะเราก็จะได้ครีมที่ เนาะสูตรพอกหน้าไว้ใช้เองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองเงินนะคะ สำหรับวิธีใช้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ นี่พอเราคนได้ที่แล้วเราก็จะเห็นว่าตัวครีมเขาเป็นแบบนี้นะคะเนาะวิธีใช้เราก็ทาลงไปเลยค่ะล้างหน้าล้างทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดแล้วก็ทาลงไปเลยนะคะ ทาลงไปเยอะๆเลยก็ได้ค่ะนะคะทาลงไปเยอะๆแล้วก็ช่วยนวดนะคะนวดคลึงเขานะคะนวดเขาเนาะ นวดไปนะคะนวดไปเพื่อให้ตัวครีมทั้งหมดซึมซับเข้าไปสู่ผิวเรานะคะ เราทำใช้เองไม่ต้องไปเสียดายนะคะนวดไปเยอะๆเลยใส่ตัวครีมไปเยอะๆเลยตัวนี้เป็นครีมพอกหน้านะคะใช้แล้วทาแล้วต้องล้างออกนะคะเนาะจะทาตอนไหนก็ได้จะทำตอนไหนก็ได้นะคะทุกท่าน จะทำตอนไหนก็ได้ค่ะพอทาไปแล้วนะช่วยนวดเขาด้วยปลายนิ้วเบาๆ5นาที10นาทีนะคะเพื่อให้ช่วยในการกระตุ้นให้ตัวครีมซึมซับเข้าไปสู่ผิวเราเร็วๆสำหรับแป้งข้าวเจ้าก็มีสรรพคุณสำหรับผิวพรรณเยอะแยะมากมายนะคะทุกท่าน เนาะเป็นครีมที่ทำง่ายเพราะว่าน้ำมันจากสารสกัดเราทำไว้แล้วนะคะเนาะเราก็นวดไป นวดไปเรื่อยๆ5นาที10นาทีจะทำตอนไหนก็ได้นะคะจะทาตอนไหนก็ได้อาทิตย์หนึ่งทาสัก3ครั้ง4ครั้งอยู่ที่คุณมีเวลามากน้อยขนาดไหนนะคะทาไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอ จะทามือไปด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าน้ำมันเรามีทำไว้เองนะคะ เนาะเราก็ทำทาไว้แบบนี้นะคะ นวดไปด้วยปลายนิ้วนะคะนวดทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะนวดด้วยปลายนิ้วเพื่อช่วยให้ครีมซึมซับเข้าสู่ผิวได้ไวๆนะคะ เนาะ ทาไปเลยนะคะแขกก็จะเอาทามือนี่แหละให้ดูนะคะ นี่พอเรานวดไปจนได้ที่แล้วนะคะ แนะนำว่าให้ปล่อยทิ้งไว้นะคะพอเรานวดแล้วเราจะเห็นว่าน้ำมันของสารสกัดนะเขาเริ่มออกมานะคะแล้วเรามีความรู้สึกว่าผิวเรานุ่มขึ้นแล้วมันจะช่วยขาวใสทำให้ผิวเรานวลผ่องนะคะสารสกัดจากดอกมาลโลว์นะช่วยทำให้ผิวพรรณนวลผ่องขาวใสนะคะฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนไปนะถามว่ามันได้ผลไหมแน่นอนมันต้องได้ผลแต่มันไม่ใช่ครีมวิเศษนะคะเราต้องขยันทำมีความสม่ำเสมอในการทำแล้วก็การทานะคะพอนวดไปแล้วทุกคนจะเห็นว่าเห็นไหมขาวผ่องนะคะเนาะแขกก็จะ นี่ก็แนะนำว่าให้ทุกคนทานวดทิ้งไว้แบบนี้แล้วปล่อยทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงแล้วไปล้างออกค่ะนะคะแล้วล้างออก ทำบ่อยๆเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีอยากผิวหน้าขาวใสนวลผ่องนะคะทำอาทิตย์หนึ่งสัก3ครั้งหรือ4ครั้งอยู่ที่เรามีเวลามากน้อยนะคะทุกท่านเวลาที่เราปล่อยทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงแล้วไปล้างออกเราก็ล้างด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นแล้วก็สามารถทาครีมบำรุงที่คุณใช้อยู่ ได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราขาวสวยด้วยนะคะนี่แหละสิ่งที่นำมาแบ่งปันก็ไปลองทำใช้กันดูนะคะทุกท่านเนาะ ก็ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจนะคะ โอเคเมื่อเราทาได้แบบนี้แล้วเราต้องหากระปุกมาใส่เก็บไว้นะคะเอาไว้ใช้นะคะ หากระปุกเก็บไว้เอาไว้ใช้อันนี้แขกก็จะเอาไปทาหน้าคืนนี้แหละนะคะก่อนนอนพอกลับไปบ้านแล้วล้างหน้าล้างตาให้สะอาดแล้วเราก็ทาเพราะว่ามันนวดทิ้งไว้แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะทาพอกทิ้งไว้แค่ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะคะแล้วก็ล้างออก ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย มีความรู้สึกว่าขนาดเอาทามือนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันนุ่มอ่ะผิวมันนุ่มลื่นมากเลยนะคะทุกคนแนะนำว่าให้ทุกคนไปทำใช้นี่แหละสิ่งที่นำมาแบ่งปันนะคะเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมถ้าหากว่าชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ